สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องกิ๊ฟฟี่นะคะวันนี้กิ๊ฟฟี่จะมารีวิวต้นมะเฟืองนะคะ <laughs> อันนี้เป็นต้นมะเฟืองของเรานะคะ ต้นมะเฟือง ต้นมะเฟืองลูกดกมากเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่กลางทุ่งนาของเราเองนะคะ ต้นมะเฟือง นี่นะคะ ต้นมะเฟือง ลูกดกมากนะคะ เขียวเขียวเหลืองเหลืองนะคะต้นมะเฟือง นี่นะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย